เก่ง
เดียว
นะครับ
แล้ว
ก็
ถาม
หัวข้อแรกเราจะเป็น สัญญาณและระบบที่ต่อเนื่องทางเวลา นะครับก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราก็จะคุ้นเคยกับระบบที่เป็นอย่างเช่นอนาล็อกนะครับ ก็ทั้งหมดในอนาล็อกเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ต่อเนื่องทางเวลานะครับสัญญาณ ทุกเวลาเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเป็นเส้นนะครับ ระบบก็เช่นเดียวกัน system ก็จะเป็นเส้นเช่นเดียวกันนะครับก็เป็น continuous time signal system นะครับ ในนี้นะครับเราก็จะ พูดถึงสัญญาณที่เป็น general นะครับก็จะเป็น general signal ที่เราจะเรียนก็จะแบ่งเป็น exponential กับ sinusoidal signal นะครับก็ จะเป็นสัญญาณ expo นะครับหรือสัญญาณ sin cos นะครับตรงนี้ แล้วเราก็จะมาดูพวกสัญญาณ pulse นะครับก็จะเป็น pulse พื้นฐานก็จะมี rectangular pulse เป็นสัญญาณ pulse สี่เหลี่ยมแล้วก็ triangular pulse ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เราก็จะมีฟังก์ชันที่เราจะใช้กันเยอะๆเลยนะครับต่อไปก็เป็น impulse function กับ unit step function นะครับตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับสัญญาณพื้นฐานที่เราจะเรียน แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการจำแนกเราสามารถ classify พวกสัญญาณต่างๆเนี่ยออกมาเป็นกลุ่มๆก็คือจัดประเภทของสัญญาณนะครับเพื่อเราเข้าใจมากขึ้น ก็จะจัดประเภทออกมาเป็น 4 แบบด้วยกันนะครับความจริงน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะครับก็จะมี deterministic and random signal นะครับ แล้วก็มี periodic และก็ aperiodic signal นะครับแล้วก็มี power and energy signal แล้วก็ even and odd signal ก็ อันนี้คือเป็นการจำแนกของสัญญาณนะครับ ส่วนระบบนะครับอ๋อมี signal อีกนิดนึงนะครับ เราจะมีเรื่องสัญญาณเรียกว่าเป็นการ transform สัญญาณนะครับก็เรียกว่า signal transformation ก็คือเรามีสัญญาณอยู่สัญญาณหนึ่ง นะครับ สัญญาณเราอยู่ในฟังก์ชันของเวลานะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเราก็จะมี ให้เป็นสัญญาณสายแล้วกัน นะครับ ตัวนี้ก็คือ -1 1 ย่อ ก็ เราอยากรู้ว่าถ้าเรานำสัญญาณ xt ตัวนี้นะครับ นำมาขยาย 2 เท่า นะครับ 2 เท่า xt นะครับ แล้วก็ ทำการ เลื่อนทำเวลาไป 5 แล้วก็บวกด้วยขนาด x 1 n นะครับ สัญญาณสุดท้ายมันจะเป็นหน้าตาอย่างไร ถ้าสัญญาณมีแค่แบบนี้นะฮะ ก็ อันนี้เขาเรียกว่า signal transformation นะครับ ก็คือเรามีสัญญาณ original มา 1 xt เราอยากรู้ว่าสัญญาณ 2 xt ลบ5บวก1เนี่ยหน้าตาสัญญาณจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะรู้จากในหัวข้ออันนี้นะครับ ก็ถ้าวาดออกมาจะเป็นสัญญาณ แล้วก็ สัญญาณมันจะเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ ขยายขึ้น 2 เท่า แล้วก็บวก 1 ก็คือเป็นการยกระดับสัญญาณขึ้นไป ช่วงเวลานะครับ ก็มีการเลื่อนเป็นลักษณะไปทางขวา delay นะครับ อันนี้แหละก็คือ signal transformation นะครับ ก็ ที่เขียนตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของมีอะไรบ้าง มี amplitude scaling time shifting นะครับ แล้วก็ time scaling นะครับ ก็อันนี้คือสิ่ง ที่คุณจะเจอนะครับ ก็มันทำให้เราเข้าใจฟังก์ชันของสัญญาณเมื่อมีตัวแปรเวลามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็อันนี้ก็แต่ถ้าเรียนก็ อันนี้ก็สนุกนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ส่วนใหญ่ก็จะทำคะแนนได้ค่อนข้างดีนะครับ ออกข้อสอบเกือบทุกปีเลย ไม่รู้ปีนี้ยังคงจะออกหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นหัวข้อใหญ่น่าจะออกนะครับ ก็คือเป็น signal transformation แล้วก็ part สุดท้ายของเราก็คือเป็นเรื่องของ basic นะครับ system property ครับ เป็นเรื่องคุณสมบัตินะครับ ของระบบนะครับ พื้นฐาน ซึ่ง เราก็จะมีการจำแนกเป็น memory and memory less signal นะครับ ก็ system นะครับ ก็ memory system ก็มีอะไรบ้าง อุปกรณ์เทคนิคทั้งหมดเป็น memory system หมดเลยนะครับ ที่มีอยู่ เพราะมันเก็บข้อมูลได้แล้วมันมีแรมมี ROM อยู่ข้างในนะครับ พวก recorder อะไรพวกนี้นะครับ อะไรที่มี แรมเก็บสัญญาณเก็บข้อมูลเข้าไปเนี่ยนี่คือมันมี memory มันเข้าใจอยู่แล้ว memory less system คือระบบอะไรนะปัจจุบันที่เห็นอยู่ง่ายๆก็คืออย่างเช่น amplifier อันเนี้ยนะครับ ผมพูดปุ๊บนะครับ แอมมันก็จะขยายเสียงออกลำโพงเลย ไม่มีเก็บ record ก่อน อันนี้เรียกว่า memory less system นะครับ ซึ่งเรามีอยู่เยอะมากในชีวิตของเรานะครับ ก็อันนี้คือ memory less นะครับ ต่อมาก็เป็น causal and non causal system นะครับ causal เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นระบบที่เป็นจริงนะครับ ระบบเป็นจริงนะครับ ส่วน non causal ก็จะเป็นระบบที่ไม่เป็นจริง ก็เดี๋ยว ถึงตอนเนื้อหาตอนนั้นก็จะอธิบายอีกรอบนะครับ ถัดมาก็จะเป็น linear and non-linear system ก็อันนี้คือจำเป็นต้องเข้าใจนะ เพราะว่าระบบวิศวกรรมส่วนใหญ่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบที่เป็น linear system ก็คือเป็นระบบที่เป็นเชิงเส้นนะครับ ส่วน non-linear ก็เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จำเป็นว่า linear กับ non-linear มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถัดมาก็จะมี time invariant system นะครับ กับ time varying system นะครับ time invariant system ก็คือระบบที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะครับ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาก็ แอมตัวนี้ก็ถือว่าเป็น time invariant system เช่นเดียวกัน ก็คือ ผมเปิดวันนี้ผมพูด พรุ่งนี้ผมเปิดมาพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะผมพูด ความดังของระบบเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้าเป็น time varying system เนี่ย ก็ มันคืออะไรครับ ก็อย่างเช่นอยู่ดีๆ พรุ่งนี้อุณหภูมิสูงมาก ค่าความต้านทานแบบ resistor หรือวงจรขยายข้างในมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อยู่ดีๆ มันทำให้วงจรมันมีการขยายที่เปลี่ยนไป เพราะว่ามันมีสิ่งแวดล้อมภายนอกเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็มันก็ทำให้ระบบอันนี้เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา ก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ไม่เหมือนกัน วันพรุ่งนี้มีสิ่งแวดล้อมเข้ามากระตุ้นมัน มันก็ทำให้ระบบเปลี่ยนไป อันนี้เราเรียกว่า time varying system นะครับ ซึ่ง เราจะเรียนเรื่องการพิสูจน์ว่า ระบบแบบไหนนะครับ เป็น memory memoryless causal non causal system linear non linear แล้วก็ time invariant แล้วก็ timing system ซึ่งโดยปกติทางวิศวกรรมของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้นะครับเว้ยโทษทีนี้ นะครับแล้วเราก็จะยุบเรียกรวมกันว่า ระบบ LTI ก็ตามตัวย่อ นะก็ เป็น อันนี้คุณก็จะไปเจอในหนังสือหลายๆเล่มถ้าเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเขานิยามระบบเนี่ยเขาก็จะบอกว่าระบบเนี่ยมันเป็น LTI นะ ซึ่ง L ก็คือมาจากคำว่า linear TI ก็มาจาก time invariant นะครับ ก็คือระบบที่พิจารณาเป็นระบบที่เป็นเชิงเส้น แล้วก็ไม่แปรเปลี่ยนตามเวลา เป็นระบบอย่างง่ายที่สุดทางวิศวกรรม ก็แต่คุณก็ต้องเข้าใจ มันก่อนว่าระบบพวกนี้มันคืออะไร เราพิสูจน์กันยังไง ประมาณนี้นะครับ มีคำถามไหม แต่ยังไงเดี๋ยวก็ ทั้งหมดก็จะพูดใหม่อีกรอบหนึ่งตอนเข้าเนื้อหา นะ ผมจะอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยสบาย ก็ เริ่มเลยนะครับ ก็ในส่วนของ basic signal นะครับ กลุ่มแรกที่เราจะเรียนก็คือจะเป็น exponential กับ sinusoidal นะครับ signal นะครับ ที่เราจะเรียนกัน exponential ที่เราเรียนก่อนเนี่ยนะครับ ไม่ต้องตกใจสมการนะคุณอาจจะเห็นสมการแล้วก็ต่อไปมันจะมันดูซับซ้อนมากอะไรเงี้ย ผมก็จะพูดเฉพาะส่วนที่เราใช้เท่านั้นเองนะครับ ก็อันไหนเราใช้ผมจะเน้นนะครับ อันไหนไม่ได้ใช้มากผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ ก็ ตรงนี้เป็น general form ของ exponential signal ก็คือเป็นการเขียนสัญญาณแบบทั่วๆไปนะครับ ของเราว่าสัญญาณ x ของเราเนี่ยนะครับ อยู่ในฟังก์ชันของเวลานะครับ การเขียนอย่างนี้เหมือนกับเราเรียนตอนคณิตศาสตร์พื้นฐานเลยว่า y เท่ากับ fx นะครับ อันนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือ ตัวแปรของเราสัญญาณของเราเนี่ยอยู่ฟังก์ชันของเวลา นะครับ มีค่าเท่ากับ ae ยกกำลังแกมมา t นะครับตรงนี้ โดยเรามีการนิยามตัว a นะครับ ตัวแปร a นะครับ แล้วก็ แกมมานะครับ ตามนี้ก็คือแกมมามีค่าเท่ากับอัลฟาบวก j โอเมก้า0นะครับ a ในที่นี้ก็คือ เป็นรูปของ polar form นะครับ เป็น absolute a e ยกกำลัง j phi อันนี้คือ รูปแบบของที่เป็น general นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการจำแนกออกมาเป็นเคสนะครับ ประมาณ 3 เคสหลักๆนะครับ ซึ่งที่เราใช้กันปกตินะครับ ก็อยากให้เราสนใจอันแรกนะครับเป็นพิเศษก็คือเป็นพื้นฐานนะครับ ก็คือเป็น real exponential นะครับ ก็จะเป็นค่าที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ค่าที่เป็นจำนวนจริงก็คือไม่มีเชิงซ้อนเข้ามา มันไม่มีเชิงซ้อนก็คือจะไม่มีเทอมนี้นะครับโอเมก้า0ก็คือ L แกมมาเท่ากับอัลฟาแล้วก็ A นะครับ ก็มีค่าเท่ากับอันนี้ A cube นะครับ อันนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ A นะครับจะเรียก A prime ก็ได้เป็น A ก็คือเป็นค่าที่เป็นจริงเท่านั้นนะครับ ค่าที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ส่วนอีก 2 กรณีก็เขาก็จะกำหนดอัลฟาให้เป็น ลักษณะของ เป็น real sinusoid ก็คือเป็น j omega 0นะครับ แล้วก็เป็น complex ด้วยก็คือ a เท่ากับ ae ยกกำลัง j phi นะครับ ก็อันนี้เป็น ไม่มีเทอม real นะ มีแต่เทอมที่เป็นจินตภาพเท่านั้น imaginary นะครับ แล้วก็เคสที่ 3 ก็เป็นเคสปกติของเขาเลยก็คือแกมมาเท่ากับ a แกมมาเท่ากับอัลฟาบวก j omega 0นะครับ แล้วก็ a prime เท่ากับ absolute a e ยกกำลัง j phi นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไล่กรณีแรกนะครับ แล้วเรามาดูสัญญาณกัน เดี๋ยวจะแยกเป็นกรณีออกมานะครับ ก็ กรณีที่1นะครับ สัญญาณที่เป็น real exponential นะครับ real exponential นี้ก็คือ ผมแทนค่าไปเลยนะครับ ก็คือ xt เท่ากับ ae ยกกำลัง alpha t นะครับ เราสามารถที่จะวาดสัญญาณออกมาได้ทั้งหมด 4 สัญญาณ 4 รูปแบบด้วยกัน ในสไลด์เนี่ยของคุณครูมีเพียงแค่ 2 นะครับ รูปมันมาไม่ครบ ก็รูปใส่ไม่ครบแล้วกันนะครับ ไม่ได้มาไม่ครบ ก็เดี๋ยวเรามาดูอันแรก